อ่าโอเคครับมาครับวันนี้เด็กๆอ่า โมจิครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีครับเด็กๆวันนี้เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีกิจกรรมให้ทำอีกแล้ว เดี๋ยวทวนคะแนนกลุ่มก่อนนะครับคะแนนกลุ่ม อ่ากลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งมีสิบห้าคะแนน กลุ่มสองมีสิบสองคะแนนกลุ่มสามสิบสี่คะแนนนะครับกลุ่มสี่สิบสองคะแนนกลุ่มห้าสิบสามคะแนนอ่าใครจำได้ครั้งที่แล้วครูพาเราทำกิจกรรมอะไรใครจำได้
ครูพาทำกิจกรรม
ติ๊กตอกติ๊กตอก ครั้งที่แล้วทำทำกิจกรรมอะไรนะ
นับร่างกาย
เออนับร่างกายใช่ไหมครับครับครั้งที่แล้วนับร่างกาย เรามาดูครั้งนี้สิ อ่ามีใคร มีใครชอบวาดการ์ตูนบ้างยกมือซิมีใครชอบวาดการ์ตูนบ้างอ่าชอบวาดรูปอะไรกันบ้าง
ชอบปลาหมึก
ปลาหมึกโอ้มีปลาหมึก
สปาโกโก้
ปลาหมึก แบบนี้ใช่ไหมนี่ปลาหมึกเนาะ
นั่นมันแมงกะพรุนหรือปลาหมึก
มี มีรูปอะไรอีก
หมาไดโนเสาร์ยิง
ครับอ่าปลาหมึกนะครับอ่ามีรูปอะไรอีกครับ
เอ่อไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ดอกไม้โอ้อ่ะดอกไม้แบบนี้
จระเข้
ดอกไม้เนี่ยดอกไม้ดอกไม้แบบนี้
หัวไข่จระ
อ่ะ
เข้
คุณครูอยากถามว่านักเรียนดูนะเอ๊ สังเกตไหมเมื่อกี้นะมีเพื่อนบอกว่าวาดรูป วาดรูป
แต่ไม่ยกเอา
อ่ะเมื่อกี้ใครบอกอ่าเมื่อกี้ใครบอกดอกดอกไม้นะ อ่ะ โมจิมาหาพูดหน่อยครับ
เอาหัวอ้าวอ้าว
อันนี้อันนี้วาดวาดอะไร
ดอกไม้
อ่ะคนแรกลองวาดรูปดอกไม้สิอ่ะวาดดอกไม้ วาดเลย
มือวาดเลย
ใหญ่วาดใหญ่ๆ
ห้ามยกมือเหรอ
อ่ะวาดลองวาดก่อนอ่ะวาดเลยครับดอกไม้เลยดูนะ
ห้ามยกมือเลยเหรอ
วาดเลยวาดวาดวาดเลย อ่ะ
ไม่กลมเลย ทำไมมันยกมือ
อ่าอ่าโอเค
สวยอ่ะสวยอ่ะวงกลมชัดมาก ตรงไหม
โอ้ โอ้ดอกไม้สวยมากอ่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่ะเมื่อกี้ เพื่อนเขาวาดรูปดอกไม้มากูเห็นนะกูเห็นนะเขาวาดปึ๊บ เขายกมือ แล้วเขาก็มาวาดใหม่ ก็ยกมือ วาดใหม่อีกยกมือ
ทำได้งั้นครูผมรู้ว่าผมต้องวาดไง
ยกมือ
ก็
อ่ะเอ๊เนี่ย
ว่า
คุณครูอยากรู้ว่า
ได้เลย
ถ้าคุณครูนี่ให้วาดพวกรูปการ์ตูนเหมือนเดิมรูปสัตว์เหมือนเดิมแต่
ฮะ
ครั้งนี้น่ะครูอยากให้วาด
ปลาหมึกกับ
โดยที่
ไม่ยกมือ
ไม่ต้อง ยกมือ
ทำได้
อ่าคิดสิ
ทำได้ทำได้วาดกับ
ถ้าเราวาด วาดรูปแบบบโดยที่ไม่ต้องยกมือนะครับอ่า
ทำได้
เราจะสามารถวาดได้ยังไงบ้างเอ้านักเรียนคิดนักเรียนคิดว่าเนาะการที่เราไม่ยกมือนี่แสดงว่ามันอะไรเนี่ยเช่นวงกลมครูถามว่าวงวงกลมนี่มันมีจุดเริ่มต้นไหม
ไม่มีไม่มี
เอ้า สมมติว่าถ้าใครมีอาจจะตรงนี้แล้วตรงนี้ใช่เป็นจุดจุดเริ่มต้น เออเห็นไหมแสดงว่าวงกลมมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดไหม
ไม่
อ่าไม่มีใช่ไหมครับเอ๊ะมีอะไรอีกอะที่มันที่มันไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดเหมือนวงกลมมีอะไรอีก
สามเหลี่ยม
เออสามเหลี่ยมอะไรอีกมีอะไรอีกเอ้า
สามเหลี่ยม ไดโนเสาร์เหรอ
เออ มีใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหมอะไร
วง
อะไรกลมๆนะกลมๆนะ
อุกกาบาต
เออพวกรูปโลกอะไรมันก็ไม่มี
ค่ะ
จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดใช่ไหมครับ
ดาวเสาร์
วันนี้
ดาวเสาร์
ภารกิจพวกเราอ่ะ
ต้นไม้
พวกเราดูบนจอซิพวกเราเห็นอะไรบ้างลูกเห็นอะไรบ้างเห็นรูปอะไรบ้าง
ปลาหมึกไดโนเสาร์
เออมีปลาหมึกมีไดโนเสาร์
มีจระเข้
ช่วยครูอ่านชื่อกิจกรรมตัวสีชมพูหน่อยวันนี้ครูจะพามาทำกิจกรรมเรื่องอะไรสามสองหนึ่ง
ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด
อ่าเยี่ยมมากอ่านเก่งมากทุกกลุ่มเลยครับ อ่า อ่านะครับวันนี้นะภารกิจพวกเรานะครับคุณครู คุณครูจะให้คุณครูจะให้เรานะครับ ลองวาดรูปสิ วาดรูปการ์ตูนก็ได้รูปสัตว์ก็ได้แบบที่ไม่ต้องยกมือ อ่าฟังเรานะวาดรูปการ์ตูนก็ได้รูปสัตว์ก็ได้แบบไม่ต้องยกมือนะครับอ่ะให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมาเอาอุปกรณ์ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เรามีสี่กลุ่มอ่า อ่าครับมา ครับอ่า ลองคิดซิแต่ละกลุ่มจะได้รูปแบบไหนบ้างลองวาดรูปแบบที่ไม่ต้องยกมือสิครับ อ่า
กูขอทำอันนั้นได้ไหม
ให้เวลาเอาทำสัก สิบนาทีก่อนนะครับสักสิบนาทีก่อนลูก ครับทำเลยครับสิบนาที
แล้วพวกกูสองคนทำอะไร
ฮะเขียนชื่อเหมือนเดิมครับเขียนเขียนชื่อเหมือนเดิม
เขียนไว้เหรอ
ฮะ ครับ อ่ะลองคิดสิ
แผ่นที่สาม
ไม่เป็นไรครับเขียนมาเลยเอา เอาชื่อเล่นอย่างเดียวนะครับลองคิดซิเรามีรูปอะไรบ้างที่
คุณเบนคะคุณจะพาทำอะไร คุณเบนว่าเลยได้ไหม
เอาว่าเลยครับว่าเลยครับ
ครูคะ
ฮะ เอาตอนนี้ให้เราวาดรูปเฉยๆให้วาดรูปที่การ์ตูนฮะ เขียนผิด มาครับใช้ใช้การเขียนภาพได้ได้เลยครับ อ่ะวาดรูปนะครับนักเรียน โดยไม่ต้องยกมือนะลองดูซิมันจะแต่ละกลุ่มจะได้รูปอะไรบ้าง อย่าลืมเขียนชื่อรูปให้คุณครูหน่อยนะเขียนชื่อรูปให้ครูหน่อยนะครับ อ่ะโอเคลุยเลย รูปการ์ตูนก็ได้รูปสัตว์ก็ได้รูปอะไรก็ได้ลูก กลุ่มกลุ่มไหนยิ่งวาดได้เยอะๆยิ่งดีนะครับ กลุ่มไหนวาดได้เยอะๆยิ่งดีลูก
ฉลาดนะ
เดี๋ยวยังไงวาดต่อไปวาดต่อไปเอาเอาเอาแบบเมื่อกี้ต่อ เอามือเอามือมา ไม่ใช่เอาแบบเมื่อกี้ใหม่เอาทำเอาต่อแบบนี้อีกสักรูปหนึ่งเอาแบบเมื่อกี้ใหม่เร็วเร็วเร็ว
ขอว่าตกแต่ง ฉลาดแค่สอง
ว่าได้ยังว่าไปลูก ลองดูนะว่าแบบไม่ต้องยกยกยกมือนะ เอานี่ทำท่าทำงานเนี่ย เอาลองลองลองดูสิลูก อ่ะลองทำต่อทำทำทำต่อลูก ไม่ต้องมองกล้องไม่ต้องมองกล้อง ไม่ต้องมองกล้อง
มันไม่ได้ตั้งแต่มันไม่ได้ตั้งแต่ แบบไม่แหมไม่เหมือน ฉลาดมากเลยเรา เขาขอระบายสี
เอาว่าไปดูนะเอาว่าเอาว่าไปนะอ่ะ ต่อ
วาดปาก แล้วมึงวาดตรงไหน เราฉลาดไงนะบีม ก็จะขีดมาสีแดง แล้วก็วาด เราฉลาดนะ เออไหม เขาอยากรู้เลย
เหลือเวลาอีกห้านาที
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะเหลืออีกสามนาที
แต่ข้างหลังดูไม่ได้เลยนะ
เหลือเวลาอีกสองนาที
มันไม่พอไงปากปากแตก
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้าย
ไม่ได้หรอกเราว่าได้สาม ขอเพิ่มขอเพิ่ม
สามสิบวินาทีสุดท้าย
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ดูของคนเต๋อ
อ่ะมาดูซิ กลุ่มนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่ามาจะเริ่มจะเริ่มถ่ายแล้วครับมามาลูก โอเค อันนี้รอกลุ่มสุดท้ายแล้วเหรอ เริ่มเต็มทีวีแล้ว อ่ะมา อ่ะดูก่อน โอเค อ่ะ โอเค อ่าคุณครูได้แล้วนะครับ มา เรามาดูกันนะวันนี้ใครจะเป็นกลุ่มไหนจะเป็นผู้โชคดีนะครับวันนี้ อ่ะ มาแล้วมาแล้ว โอเคอ่ะ มาพวกเรากำลังสบายตรงปกมือพัน อ่ะเรามาดูกัน กลุ่มที่จะได้นำเสนอเป็นกลุ่มแรกก็คือ คือ อ่ะกลุ่มใครเนาะอันนี้นี่กลุ่มใครนี่ เอากลุ่มไหนดีอ่ะดูก่อน กลุ่มไหนดีก่อนกลุ่มไหนดีนะมีสามอันนี่มีสามสี่อันนี่กลุ่มไหน อ่ะเอากลุ่มนี้ก่อนละกันของใครนี่ของใครมา ของใครนี่ ป้ามึงใส่แว่นบ่นี่กลุ่มไหนนี่เอามามากลุ่มไหนลูกมากลุ่มไหนนี่ อ่ะออกมาทุกคนครับมาเอาไปงานมาด้วยมาลูกมา เอามาดูกัน กลุ่มไหนนี่กลุ่มห้าแล้วนี่โอ้ อ่ะ โอเค กลุ่มนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเหยียบไปแป๊บนึงอ่ะครูขอติดมาดูของเพื่อนนะลูกนะ
ใช่ไหมว่าไอ้นี่ตรงนั้นอ่ะ ใช่ไหมว่าตรงนั้นอ่ะ
อ่ะ อ่ะกลุ่มแรกนะลูกอ่ะ อ่ะยืนเรียงยืนเรียงยืนเรียง อ่ะข้างในฟังเพื่อนนะลูกนะฟังเพื่อน เอา ใครไม่ฟังครูจะให้ออกมาพูดแทนเพื่อนนะ อ่ะ อ่ะสวัสดีครับจากกลุ่มที่ห้านะเอาให้บอกชื่อเล่นของตัวเองนะครับชื่ออะไรบ้างครับ วีว่า เหมย
ชื่อตอมครับ
อะตอม อ่ะสี่สหายนะครับผมแห่งกลุ่มห้านะครับอ่ากลุ่มนี้โอ้โหเขามี เขามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูซิอ่ามาฟังเพื่อนลูกนะฟังเพื่อนใครมอง ใครมองบนกระดานไม่เห็นดูบนทีวีนะครับอ่ะกลุ่มนี้ เราได้รูปอะไรบ้างครับลูกได้รูปได้รูปอะไรบ้าง ปลาหมึกใส่แว่นโอ้โห ปลาหมึกใส่แว่นนี่ วาดให้วาดแทนใครหรือเปล่าเนาะนี่ ปลาหมึกใส่แว่น อ่ะมีอะไรอีกไหมครับอ่ะทุกคนยืนยืนตรงตรง อ้าวมาหันไปหาเพื่อนอ้าวมีรูปอะไรอีกครับปลาหมึกใส่แว่นมีอะไรอีก ไดโนเสาร์โอ้โห ไดโนเสาร์ครูถามว่าตอนเรา ตอนเราวาดนี่เราเราวาดยังไงครับเรายกปากกาไหม เออเราวาดไม่ยกปากกาเราวาดยังไงถึงไม่ยกปากกาเราวาดไปยังไงใคร อ่าอะอะไรนะ ดังดัง
ขีดเส้นไปเรื่อยๆครับเอออะไรวะ ถ้าไอ้ถ้าไอ้ถ้าก็มันวาดต่อไม่ได้แล้วก็ก็หยุดอ่ะ
อ่าเพื่อนบอกว่าขีดเส้นไปเรื่อยๆขีดเส้นไปเรื่อยๆโดยไม่ยกปากกานะ โอเคกับกลุ่มแรก อ่าดูนะกลุ่มแรกเขาใช้การขีดเส้นไป เรื่อยๆนะครับ อ่าโอเคเอาขอเสียงปรบมือให้กลุ่มห้าหน่อยครับอ่าเข้าที่ได้ครับผม เอากลุ่มต่อไปเอากลุ่ม กลุ่มนี้ดีกว่ากลุ่มใครนี่ลูก
ไม่รู้
มาครับมากลุ่มใครมาอ่าออกมาครับมาลูกมา ออกมา เอาปากกาเตรียมมาด้วยครับ อ่า อ่ามาดู กลุ่มที่สองบ้าง มาเอายืนเรียงยืนเรียงเร็ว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 ไปอย่าบีบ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 ลูกอย่าบีบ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 อ่ะ อ่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรบ้างครับผม อ่าชื่อตังชื่อ
เบิร์ดครับ
เบิร์ด
ไอด้าค่ะ
ไอด้า
ได้เลยครับ
เด็กหญิงชายนดลแอน อ่าดูซิกลุ่มนี้เอาเยอะไปหน่อยครับคุณครูเขียนไม่ได้ยังไงอ่าดูซิกลุ่มนี้ได้รูปอะไรบ้างลูก ขี้ก้างเอาครูเขียนตามนะอ่ะขี้ก้างเอา มันคือตรงไหนขี้ก้างอ่ะอันไหนอ่ะ เอาให้วาดรูปให้ใครในในในกลุ่มหรือเปล่านี่ขี้ขี้ก้างเนี่ยอ่ะมีรูปอะไรอีกลูก ปลาหมึกอะไรนะ อะไรนะ อ้าวปลาหมึกเน่าอ่ะคุณครูเขียนตามนะปลาปลาหมึกเน่า คุณครูอยากรู้ว่า ตอนเราวาดนี่เอาหันหน้าไปหาผู้ชมลูกอ่ะครูอยากรู้ว่าตอนเราวาดนี่เราวาดยังไงโดยที่ไม่ต้องยกปากกาเราเราวาดยังไง ลากเส้นอ่ะกลุ่มนี้บอกว่าลากเส้นเอ๊ะคุณครูเห็นไอ้รูปขี้ก้างนี่ รูปขี้ก้างนี่ตรงหัวมันเป็นรูปอะไร อ้าวแสดงว่ารูปวงกลมนี่รูปวงกลมมันมันเป็นรูปอะไร อ่าเพื่อนบอกว่าดูนะรูปหัว วงกลมเป็นเลขาคณิตอ่า นะครับโอ้กลุ่มนี้เริ่มใช้คำศัพท์ทางคณิตศาสตร์นะครับเรื่อง วงกลมคือเลเป็นรูปเลขาคณิตอ่าวงกลมเลขาคณิต เลขาคณิตอ่ะโอเคเอ้าขอเสียงปรบมือให้กลุ่มสี่หน่อยครับ อ่าเหลืออีกสองกลุ่มอ่ะเอาที่ได้ครับเอาที่ได้อ่ะอีกสองกลุ่ม เหลือกลุ่ม อะไรนี่ มาที่กลุ่มใครนี่มามามา กลุ่มนี้ดูแล้ว กลุ่มนี้ครูดูแล้วน่าจะรุนแรงพอสมควรกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ไข่มุกค่ะ
ไข่มุก
วินครับ
วิน โกโก้ อันเนอร์อ่ะ อ่ะมาดูซิ กลุ่มนี้ เราได้รูปอะไรบ้าง
ปลาหมึกกลายพันธุ์ค่ะ
ปลาหมึกกลายพันธุ์โอ้โห เรามีตั้งแต่ปลาหมึกใส่แว่น ปลาที่ปลาหมึกเน่าอันนี้ปลาหมึกกลายพันธุ์ โอ้
ผสมพันธุ์ใช่ไหมผสมพันธุ์ใครมาสนาม
อ่า
คืออะไรอ่ะ
ได้ ได้รูปอะไรอีกไหม
หน้าเจ๊
โอเค อ่ะครูอยากรู้ว่าเอาฟังฟังเราวาดรูปปลาหมึกกลายพันธุ์ยังไง
ลากเส้นแล้วก็ขีดให้มันเป็นเส้นตรงแล้วก็ค่อยวาดรูปต่อๆไป
เออเอาแสดงว่าเรา
ไม่ มันไม่ยก
อืมลากเส้นต่อต่อไปเอาโอเคนะกลุ่มนี้ใช้ใช้เหมือนกลุ่มที่แล้วเลยลากเส้นต่อต่อไป อ่า โอเคครับเอาขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่สองเลยครับ อ่ามา กลุ่มสุดท้ายมาลูกมากลุ่มสุดท้ายมาลูก อ่ามา โอเค อ่ากลุ่มสุดท้ายนะครับ
แล้วกูไม่เขียว
มาดูกันลูก อ๋อ กลุ่มสุดท้ายลืมออกลืมออกอากาศอ่าดูกลุ่มสุดท้าย อ่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ดาว
ดาว แตงไทย น้ำอิงแล้วก็ โมจิสี่สาวมหัศจรรย์ กลุ่มนี้ครับ เราได้วาดรูปอะไรลูก ปลาหมึกคนสวยโอ้กลุ่ม กลุ่มนี้เขาแกงผู้หญิงล้วนก็เลยปลาหมึกคนสวย ปลาหมึกคนสวย เอาปลาหมึกคนสวยสวยจริงหรือเปล่า อ่ะ อยากรู้วิธีการวาดปลาหมึกคนสวยอ่ะครูเห็นคนวาดไหนคนวาดไปไหนคนวาดนี่ เอา ทุกคนฟังกลุ่มนี้ดีๆครูเห็นเพื่อนเขาวาดว้าวมากอ่ะเราวาดปลาหมึกคนสวยสวยวาดยังไงลูกเอาฟังนะฟังฟังกลุ่มนี้เขาวาดยังไงฟังนะ โหดูนะกลุ่มนี้เขาบอกว่าพับกระดาษดูดิกลุ่มนี้พับกระดาษ พับกระดาษลงมา แล้วทำอะไรต่อนะ แล้ววาดข้างในต่อ เอาเผื่อบางคนไม่เชื่อ ถ้างั้นเนี่ยแสดงว่า ข้างหลังกระดาษ มันต้องมีรอยวาดดูซิดูซิอ่ะหลังกระดาษมีรอยวาดจริงไหม ครูขอดูก่อน อ่ะข้างหน้านะ มีรอยวาดไหม
มีครับตรงหลัง
นี่ เห็นไหม กลุ่มนี้เขาใช้วิธีการพับกระดาษ เนี่ยทำให้เขาวาดตรงส่วนนี้เออเข้าใจไหมลูกเขาพับเนี่ยเขาพับกระดาษแล้วเขาก็มาวาดลงอ่ะใครไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้ดูครูอัดคลิปอยู่ เอา ให้ดูสักแป๊บหนึ่งอ่ะดูนะ ดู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 กลุ่มนี้นะลูก อ่ะให้ดูให้ดูสักสิบวิ
ไหนอ่ะ ทำไมมืดตึ๊บเลยอ่ะ
อ่ะดูกลุ่มนี้ลูกดูนะดูดูเพื่อนเขาวาด ดูดูนะดูนะดูนะ เห็นไหมเพื่อนเขาพับลงเพราะว่ามันจะได้ ไม่ต้องมีเส้นต่อกัน อ่า
เป็นไง
เห็นไหมดูดูนะเพื่อนเขาวาดปลาหมึกเสร็จปุ๊บ
ความเรียนหรือเปล่าเนี่ยครู
อ่าโอเค
ไม่ต้องพี่
กลุ่มนี้หน่วยให้หน่วยให้กำลังใจเยอะมากกลุ่มนี้เห็นไหมพอเพื่อนเขาพับกระดาษเสร็จปุ๊บมันก็จะไม่มีรอยต่อของเส้นเลยนะครับอ่าโอเคอ่ะขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งเลยครับ โอเคอ่าโอเคอ่า โอเคครับอ่าโอเคกลับมากลับมากลับมา
ไอ้เหี้ยถ่ายไม่ติด
อ่า โอเค
เลย
อ่ะทำกิจกรรมวันนี้เรา ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างลูก เอามีใครรู้
ปลาหมึก
ปลาหมึกมีอะไรอีก
ปลาหมึก
อ่ะ โอเคลากเส้นเอาแล้วครูถามสิ เออเออลากเส้นโดยไม่ยกปากกาถ้าครูถามหน่อยงั้นนี่แสดงว่าไอ้รูปที่เราวาดมาเนี่ยเช่นรูปอาร์ครูก็ได้ปลาหมึกถามหน่อยว่ามันมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดไหม คิดคิดคิดว่ามีไหมเอาเรา การที่เราไม่ยกปากกาจะได้ไหมที่ครูที่ครูพาทำต้นคาบเช่นวงกลมเห็นไหมวงกลมเรายกปากกาไหม
ไม่
ถ้าเราไม่ยกปากกาแสดงว่าเราจะหาจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดได้ไหม
ไม่ได้
เออไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเช่นวงกลมเนี่ยบางคนคิดว่าตรงนี้อ้าวแล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้แล้วตรงนี้ล่ะนี่หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าเห็นไหมแสดงว่าถ้าเราเนี่ยไม่ยกปากกาเนี่ยมันจะได้รูปที่ไม่มีจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดมีใครได้เห็นสัญลักษณ์ตัวตัวตัวนี้ไหมลูกปึ๊บนี่ เออมันคือ infinity นั่นเองนะครับอ่าโอเคครับ เยี่ยมมากครับนักเรียนอ่าเด็กหญิงโมจิครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่ะ เดี๋ยวยังไม่ต้องลุกฟังฟังนะครับฟังเดี๋ยวมีอีกกิจกรรมหนึ่งครูจะพาลงไปทำข้างล่างแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันข้างบนก่อนเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะพาลงไปทำข้างล่างอีกกิจกรรมหนึ่งกลุ่มเอาตามนี้เลยกลุ่มเหมือนเดิมนะครับครูจะให้เวลาพักสิบนาทีนะสิบนาทีพอพอพอเนาะพออ่ะเลขให้เวลาพักหลังจากนะครับเลขเก้า